สวัสดีนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามา รับชมเข้ามาติดตามนะคะ เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน แล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักอยู่ใต้คลิปนะคะ มีอะไรก็แลกเปลี่ยนกันได้นะ วันนี้เรามาดูเรื่องความรักดีกว่านะคะ ก่อนหน้านี้แม่หมอได้อธิษฐานแล้วนะคะ ดูซิว่าความรักจะเป็นยังไงบ้างช่วงนี้ The Empress นะคะ พบจุดความอุดมสมบูรณ์ มีความมั่งคั่ง มีความมั่นคงในตัวเอง แล้วก็ มีความอุดมสมบูรณ์พูนพร้อมมากๆเลยนะคะ ใบเดียวจบเลยดีไหมคะ คุณเป็นคนที่มีความอุดมสมบูรณ์อยู่ในตัว มีทรัพย์สินมากมาย ความอุดมสมบูรณ์พูนพร้อม ถ้าใครบางคนเข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ คุณอาจจะคิดว่า ยังไม่รวยไม่อะไรไม่มีเงิน หรือว่าเงินไม่มากพอ ยังไม่ได้พบจุดที่ว่าก็ไพ่ตัวตนของคุณเนี่ยสื่อออกมาว่าการที่คุณมีข้าวปลาอาหารอะไรที่อุดมสมบูรณ์พูนพร้อมเนี่ยรวงข้าวที่รอการเก็บเกี่ยวนะคะ สิ่งที่คุณทำมา คุณจะได้รับ ผลของมันในเร็ววันนี้นะคะ การเก็บเกี่ยวความอุดมสมบูรณ์มาถึงแล้วนะคะ คุณได้เก็บเกี่ยวในสิ่งที่คุณหว่านลงไป พืชผลที่คุณหว่านไปเนี่ย คุณจะได้รับผลของมันแล้วนะคะ คนที่เข้ามารับชมเนี่ยอาจจะเป็นชาวธาตุดินนะ แล้วก็เป็นผู้ที่ ค่อนข้างที่ เป็นคนที่ดูดี เป็นคนที่มีความอุดมสมบูรณ์ หมายถึงว่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างลักษณะมีน้ำมีนวลหน่อย แล้วก็ เหมาะที่จะเป็นคุณแม่ หรือว่าบางคนก็อาจจะเป็น ม่าย เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว หรือว่าบางคนที่ยังโสดก็คือโสดมานานแล้ว แต่คุณมีความมั่นคงในฐานะมั่นคงอุดมสมบูรณ์เพียบพร้อมอยู่ในตัวเอง ถ้าใคร คุณไปอยู่ที่ไหนไปอยู่กับใคร คุณก็จะช่วยส่งเสริมผู้คนคนนั้นนะคะ หรือว่าถ้าใครได้คุณไปเป็นศรีภรรยา คุณก็จะไปช่วยส่งเสริมชีวิต ฐานะทางการเงิน ฐานะครอบครัวให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ คุณมีความเป็นแม่ เป็นผู้ที่มีจิตใจดีโอบอ้อมอารี เป็นผู้ที่ มีมารยาทงดงาม แต่งตัวเรียบร้อย หรือว่าดูดีอยู่ตลอดเวลานะ ประมาณนี้นะคะ ไพ่ตัวตนของคุณนะ หรือว่าใบเดียวก็จบเลยดีไหม ไพ่ดีมากเลยนะคะ มีใครบางคนวางแผนที่จะเดินทางมาหาคุณหรือเปล่าคะเนี่ย เขาเป็นคนทางไกลนะคะ หรือว่าคุณมีแผนที่จะ เดินทางไปต่างประเทศ หรือว่าต่างจังหวัด เด็กถือเหรียญนะคะ เป็นคนที่มีคุณค่านะ โอ้ Hierophant มานะคะ ไพ่พระออกมา คุณต้องเป็นคนดีที่มีศีลมี โอ้โห ไพ่การเริ่มต้นใหม่ ไพ่การเริ่มต้นใหม่ เป็นสารจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ประทานพรมาให้คุณนะคะ สิ่งไหนที่คุณคิดว่าคุณจะทำหรือว่าอยากจะเริ่มต้นใหม่ทำอะไร มันจะเป็นไปได้ด้วยดี แล้วก็ มันเหมือนกับเป็นอะไรที่ มันเป็นสิ่งที่คุณจะได้ทำอยู่แล้ว เป็นสิ่งที่เป็นแพลนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะให้คุณทำนะคะ แล้วถ้าคุณได้เริ่มต้นทำแล้วเนี่ย มันจะออกดอกออกผลมาอย่างงดงาม หมายถึงว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ย มันจะเป็นไปในทางที่ดีและงอกงามเจริญเติบโตได้อย่างดีมากๆเลยนะคะ ใครคิดจะทำอะไรก็จะเริ่มต้นทำอะไรก็เป็นไปในทางที่ดีมากๆเลยนะคะ เหมือนอาจจะเป็นสารจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ว่ามันเป็น soul plan ของคุณนะ ว่าคุณอาจจะได้ทำอะไรใหม่ๆ อาจจะได้ทำอะไรที่ มันเป็นทางของคุณ มันเป็นอะไรที่ มันเป็นตัวตนของคุณนะคะที่คุณจะต้องทำอะค่ะ ชัยชนะนะคะ ความสำเร็จ ผู้คนให้การยอมรับนะคะ ถ้าคุณได้เริ่มต้นทำอะไรหรือว่าการงานหรือว่าสิ่งใดที่คุณกำลังทำอยู่เนี่ย คุณจะได้รับความสำเร็จนะคะ ได้รับการยอมรับ ได้รับความสำเร็จ มีชื่อเสียงโด่งดังนะคะ อาจจะมีชื่อเสียงไปถึงต่างประเทศด้วยก็ได้นะคะ สิ่งที่คุณทำเป็นสิ่งที่ดีที่มีคุณค่านะคะ ผู้คนให้การยอมรับนะThe Lover นะคะ ไพ่ The Lover King ถือเหรียญ ใครที่โสดมานานนะคะ จะมีความรักเข้ามานะ มีแต่เรื่องดีๆทั้งนั้นเลยนะ อาจจะมีการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ หรือว่าการเริ่มต้นความรักที่คุณรอคอยมานาน ความรักครั้งนี้มันจะเป็นความรักที่ดีที่ประสบผลสำเร็จนะคะ คิงถือเหรียญผู้ที่เขาจะเข้ามาเนี่ย เขาตกหลุมรักคุณอย่างมากมายพิศวาสตกหลุมรักคุณเป็นความรักที่อาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพามาให้คุณนะคะ เป็นความรักที่มีคุณค่า อาจจะเป็นคนทางไกลด้วยก็ได้นะคะ ที่จะเข้ามา เขาเป็นคนเก่งมีความสามารถ เป็นคนที่ผู้คนให้การยอมรับนะคะส่วนในเรื่องการงาน ถ้าคุณจะทำอะไร คุณก็จะประสบผลสำเร็จนะคะ ประสบผลสำเร็จมีฐานะมีความมั่นคงเลยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ออกมา การันตีให้คุณว่าอะไรที่คุณกำลังจะเริ่มต้นขึ้นเนี่ย มันจะส่งผลไปในทางที่ดีทำให้คุณได้รับชัยชนะทำให้คุณได้รับความสำเร็จนะคะนี่คือชัยชนะที่ผู้คนให้การยอมรับนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นเรื่องคู่ก็เป็นความรักที่มีความสุขความงดงามสำเร็จสมหวัง เป็นความรักที่หวานซึ้งเลยนะคะ โอ้โหไม่ต้องเปิดไพ่ต่อแล้วนะคะว่าครบจบอยู่ อุดมสมบูรณ์ทุกอย่างแล้วไม่มีไพ่เสียเลยค่ะ มีแต่ไพ่ดีๆทั้งนั้นเลยออกมาดีทุกใบเลย มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาอยู่เคียงข้างคุณแล้วก็การันตีส่งเสริมให้คุณ คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านมา ช่วยภารกิจของคุณในครั้งนี้นะคะ สิ่งที่คุณจะทำนะ สิ่งที่คุณจะทำที่มันเป็นเรื่องส่วนตัวนะคะ อาจจะเป็นงานส่วนตัวที่คุณทำแล้ว ไม่ได้บอกใคร หรือว่าเป็นสิ่งที่คุณมันเป็นโซแพลนที่คุณจะต้องทำนะคะ ที่คุณเกิดมาแล้วคุณจะต้องทำในสิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ย สมมติว่าถ้าคุณเป็นผู้มีความรู้เนี่ย คุณก็จะได้เผยแผ่ความรู้ให้ผู้คนได้ เป็นวิทยาทานให้ผู้คนอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ เป็นสิ่งที่ดีที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อำนวยอวยชัยนะคะ ความรักก็ประสบผลสำเร็จนะ คิงถือเหรียญเนี่ยก็เป็นธาตุดินนะคะ เด่นๆก็คือคุณเป็นคนธาตุดิน คนที่เขาเข้ามาก็เป็นธาตุดินเหมือนกันนะ แล้วก็ เด่นมากคือธาตุดินนะคะ เขาจะเข้ามาเป็นผู้ที่มีความมั่งคั่งเป็นผู้ที่มีความมั่นคงในฐานะ เป็นหนุ่มรูปงามนะคะ ดีมากเลยนะ ยินดีด้วยนะคะ ดีมากเลย โอเค ประมาณนี้นะคะ ก็ยินดีด้วย ขอให้ประสบผลสำเร็จในเรื่องการงานและความรักนะคะ โชคดีมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ